อ่าพรุ่งนี้โปรดติดตามทีมงานพยายามอย่างสุดชีวิตเลย ที่จะเอาฝั่ง สำนักงานประกันสังคมหรือจะเป็น
ท่านปลัด
บอร์ดที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ
ค่ะ
ในบอร์ดก็ต้องมีฝั่งหนึ่ง
อืม
ได้ข่าวว่า บอร์ดประกันสังคม ฝั่งนายจ้างก็ไม่ธรรมดานะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ถามใครนะที่เป็นคนบอกยังไงก็ไม่ได้เนี่ย ไอ้รักชนกทีมงานบอกไป ใครที่พยายามจะบอกก็ไม่ได้มีรูปไหม จะได้ตามตัวถูกไง
เออค่ะ
อืม เอาน้อง ไปทีละข้อ เอ่อเอาพรุ่งนี้เอาใครดี พรุ่งนี้เอาใครดี อืม ใช่ไหมน้อง เราก็อยากจะรู้ใช่ไหม
เออ ว่าท่านไหนไม่ให้เอกสารใช่ไหมคะ
ใช่
อืม เดี๋ยวคุณไอซ์มาบอกพรุ่งนี้
เออใช่ไหม
ค่ะ
เออเขาจะรู้ไหมว่าที่เขามาชี้แจงเป็นใคร
รู้ เดี๋ยวคุณไอซ์จะเล่าพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
<laughs>
อ้าวไหนอ่าท่านผู้ชมเป็นยังไงดี อย่างที่ผมบอกไปนะ ถ้าใครมาบอกเลิกประกันสังคมผมนี่จะเป็นคนแรกเลยอายุเยอะแล้วก็จะเอาผ้ามาคาดหัวเลยออกไปประท้วง ประกันสังคมต้องอยู่ ปัญหาคือ มันต้องบริหารจัดการให้เป็นที่ไว้วางใจ
ค่ะ
เพราะเขาจ่ายตังค์เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อืม เออไหน เออ พรุ่งนี้เดือดหรอมันไม่เดือดหรอกเพราะว่าเบาๆนี่กะเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนเอาเพลงรักบ้างไหม
ให้ร้องเพลงกัน
เออ
อาจารย์จักด้วย
ใช่เพลงรักไปเลย
อืม เพลงคู่
เพลงคู่ที่เกี่ยวกับการเรียกร้องความจริงใจในการเปิดเผยข้อมูลอะไรเงี้ยมีไหม อ่ะท่านผู้ชมช่วยผมคิดสักนิดหนึ่ง
เออ
เอาเผื่อจะให้ไปทำการบ้าน
อืม
ฮะ ไม่เอานะเพลงของอะไรเนี่ยแตกเป็นแตกอะไรไม่เอานะ
<laughs> ของคนมาช่าค่ะ
เออหักเป็นหักอะไรไม่เอา
อืม
อ่ามันน่าจะเป็นเพลงแนวไหนนะ ที่ต้องการความจริงใจกับเพลงรักต้องเยอะนะน้องคิดไม่ออกเหรอ
เพลงรักที่ต้องการความจริงใจต้องเป็นแกรมมี่ด้วยใช่ไหมคะ อันไหนพี่ยุคุณผู้ชมลอง
อืม อ่าช่วยผมคิดเร็ว
ช่วยกันคิดดู คุณผู้ชมมาคิดเก่ง
ฮะ อ้าว
คู่กัด
เสียมสุดยอดมากผมเสียมตรงไหนเนี่ย ฮะ
เพลงคู่กัดเหรอคะ ลิ้นกับฟันน่ะเหรอ
เออฮะ
ควักหัวใจออกมา เออ นี่คุณผู้ชม เออ ควักหัวใจออกมา เอาออกมาพิสูจน์ เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ พี่ใหม่
ขึ้นมาเลยแกรมมี่เราคุยกันได้
ควักหัวใจออกมา
เอาขอบคุณนะกูอีกครั้งหนึ่ง ได้ใช่ไหมเฮ้ย
ค่ะ
เออเห็นบางทีเฟซบุ๊ก
ได้
ก็มีเตือนมานะ ได้ใช่ไหม กราบขอบพระคุณอากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรมและชาวคณะแกรมมี่ที่เมตตากรรมกรข่าวน้อยๆ
อ่า
เอ่อเราจะได้พัก
ค่ะ
เอาเพลงนั้นมาเลยแตกเป็นแตกเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ควักหัวใจออกมา
เอ่อควักหัวใจ ทันหรือเปล่า
อ่าเพลงอะไรอีกคะ
คนไม่มีสิทธิ์เปิดไปแล้ว
อืม
วันก่อน อืม
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
บรรยากาศในห้องประชุมสิ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย
เพลงเจ็บแต่หัวใจ
รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย
รักผู้ประกันตน
มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง รักนั้นเชื่อกันลำบาก ไม่อยากเสียใจครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมา
เอกสารออกมา
เอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย คราวนั้นมันเจอจนจดจำรอยช้ำมันเตือนให้ระวัง ความหลังมันยังเป็นบทเรียน
เข้ามาก ขอบคุณนะโกด้วยใจจริงใหม่ใช่ไหม
พี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
อยากจะฟังเพลงแล้วเกิน
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อ
เอ๊ะ อันนี้อาจจะดูไม่ใช่สไตล์ไอนะ
ค่ะ
อ่าพี่ฟังดูแล้ว
ต้องเพื่อชีวิตหน่อยเหรอคะ
ไม่อีกเพลงหนึ่งรู้สึกจะใหม่เหมือนกันจริงใจไว้ก่อนเคยได้ยินไหม น้องร้องเป็นไหม อ่าจริงใจไว้ก่อน
ร้องยังไงคะ
วันก่อนไถเรียวแล้วมันขึ้นมา อ่ามันมีอารมณ์แบบกวนๆ
แต่เจ็บกระดองใจอ่ะ
อารมณ์กวนๆน่ะ
ค่ะ
จริงใจไว้ก่อนแกไม่เหมือนกัน ไหนขอจริงใจไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดเสียง อ่ามีไหม ทันเปล่า อันนี้คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอต้องมีเพลง
ค่ะ
ถ้าวันไหนไม่มีเพลงไม่ใช่คุยนอกจอเป็นอันขาดเลย จริงใจไว้ก่อนดูลีลามันจะเข้ากว่านะมันจะมีอารมณ์กวนๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวมีโฆษณาหัวคลิปอ่าได้ได้เพราะเราเปิดสด อ่านี่ถ้าเกิด
นี่เหรอคะ
ภาพห้องประชุมสิ
ไม่ตรงก็คงไม่ดี พอจะทำอะไรต้องทวนอีกทีว่ามันต้องดีและตรงกับใจ เคยบอกเธอว่าใจชอบเธอ
อ๋อไม่ได้ไม่เข้าแล้วไม่เข้าอันนี้เป็นฝ่ายผู้หญิงแสดงออกไม่ได้
ควักหัวใจดีกว่าค่ะ
ควักหัวใจเหรอ
ไม่ก็มีเจ็บกระดองใจเนี่ยคุณผู้ชมบอกเจ็บกระดองใจ โอ้ยเจ็บกระดองใจ
อันนั้นมันจะดูเป็นการตัดพ้อไปไหม
หลอกกันทำไมฮะ หลอกกันทำไม
เพลงอะไร
เพลงเจ็บกระดองใจนี่นะคะ
ฮะ
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอคนอย่างนี้ มันคิดแล้วเจ็บใจ
เออ อ่ะ ระหว่างนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเรื่องอื่น
ค่ะ
อันนี้คือการโปรโมทรายการในวันพรุ่งนี้
อืม
กรรมกรข่าวคุยนอกจออาอาจารย์สัทธรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ อาจารย์จักรสัทธรรมธรรมบุษดีค่ะ
และ
และคุณไอซ์รักชนกค่ะ สสกทมพรรคประชาชน
เดี๋ยวจะไปเรื่องอื่นไปฟังเสียงวันที่แถลงวันนั้นสักนิดหน่อยไหม
ค่ะ
กรรมาธิการเนี่ยเราก็ได้ตั้งข้อสังเกตส่งไปถึงปปช.โครงการนี้นะคะมีพิรุธชัดเจนตอนแรกดิฉันคิดว่ามันเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่คุ้มค่าแล้วก็ล่าช้าเฉยๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องตรงนี้ดิฉันคิดว่ามันส่อพิรุธชัดเจนว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนดิฉันเรียกร้องให้มีการเปิดรายงานการประชุมของบอร์ดทุกบอร์ดแต่บอร์ดฝั่งนายจ้างยืนยันว่าไม่ยินดีจะให้ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าท่านเหล่านี้นะคะเกรงกลัวอะไรกันเพราะที่ดิฉันขอเนี่ยแค่ท่านเอามาขึ้นเว็บไซต์เท่านั้นแล้วก็มาให้ผู้ประกันตนได้อ่านมันจะเดือดร้อนอะไรกันนักหนาดิฉันก็ไม่เข้าใจและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ดิฉันกลับได้รับนะคะหนังสือฉบับนี้เนื้อหาในหนังสือฉบับนี้ก็คือกำชับเรื่องการเปิดเผยข้อมูลเอกสารทางราชการนะคะที่ส่งหาผู้อำนวยการแต่ละสำนักคือว่าง่ายๆว่าล่อนหนังสือฉบับนี้หาหน่วยงานประกันสังคมทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นหน่วยเล็กหน่วยใหญ่ผอ.กองต่างๆที่อยู่ในส่วนของราชการบอกด้วยว่าหากพบว่ามีบุคคลใดในสังกัดสำนักงานประกันสังคมกระทำการในลักษณะดังกล่าวจะขอให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบของราชการทันที นี่คือการปิดปากคนภายในหน่วยงานไม่ให้นำส่งเอกสารให้กับกรรมาธิการหรือว่าคนที่เรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลหรือไม่ นี่คือการจงใจนะคะปิดบังเก็บงำความลับเก็บงำทุกพิรุธของการใช้งบประมาณภายใต้สำนักงานประกันสังคมใช่หรือไม่ถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดถ้าท่านโปร่งใสนะคะตรวจสอบได้ท่านกลัวอะไรคะกับการตรวจสอบมันไม่ใช่เงินของท่านนะคะมันเงินของผู้ประกันตนมันเงินของนายจ้างที่เขาสมทบและเงินเหล่านี้มันคือ ฐานที่มั่นสุดท้ายของคนทำงานเงินในกองทุนประกันสังคมคือหลังพิงสุดท้ายของคนทำงานคนเหล่านี้กำลังทำอะไรกับเงินในกองทุนอยู่ท่านเนี่ยทำราวกับว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นบุฟเฟ่หรือเปล่าเวียนกันเข้ามากินเวียนกันเข้ามากินเสร็จรอบหน้าก็ใครมาก็ได้กินใหม่แล้วก็แปะมือเวียนกันออกไปไม่เคยคิดที่จะทำอะไรจริงๆจังๆให้กับผู้ประกันตนท่านจะท่านจะเอาแบบนี้จริงๆหรอท่านจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรอคะดิฉันตั้งคำถามไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหรือถึงที่สุดเลยนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีเลยท่านปล่อยให้กระทรวงแรงงานนะคะที่กำกับดูแล กองทุนประกันสังคมเป็นแบบนี้ได้หรอมันคือเจตจำนงทางการเมืองของท่านใช่ไหมนี่คือเจตจำนงของกระทรวงแรงงานในการดูแลกองทุนประกันสังคมใช่ไหม
ขณะเดียวกัน คุณลักษณกเองก็ถูกตั้งคำถาม จากอีกฟากหนึ่ง และทำไมถึงไม่อภิปรายกระทรวงแรงงาน มาอภิปรายพรรคภูมิใจไทย ทำไมอภิปรายเฉพาะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอ้าวนี่ มันก็มีประเด็นการเมืองแทรกแซงอยู่ในนี้ โปรดติดตาม